สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเรื่องที่กังวล เรื่องที่คุณกำลังกังวลอยู่ในใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินเรื่องความรักและเรื่องภายในครอบครัว จะคลี่คลายความกังวลลงได้ภายใน9วัน10วันนี้ไหม อธิษฐานในใจเลยนะคะ เรื่องที่คุณกำลังกังวลอยู่ในใจอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการงาน ความรักเรื่องในครอบครัว เรื่องการเงิน จะมีความคลี่คลายลงภายใน9วัน10วันนี้ไหม อธิษฐานดูนะคะ ขอให้ผู้ที่ชมคลิปนี้นะคะ อธิษฐานดีๆนะ ขอพลังงานแห่งไพ่ยิปซีและครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซีช่วยให้ไพ่ออกมาดีๆ และผู้ที่ชมคลิปนี้ขอให้มีดวงดีโชคดีด้วยเถอะค่ะ เรื่องที่คุณกังวลอยู่ในใจนะคะ การงานครอบครัวการเงินความรัก จะมีความคลี่คลายลงใน9วัน10วันนี้ไหม อธิษฐานเลยนะคะ ลองดูค่ะเรามาดูกันนะคะ บางครั้งการเปิดไพ่ที่ดีมากสำหรับบางคนก็อาจจะไม่ดี ทุกคนอยู่ที่กรรมเก่ากรรมใหม่บุญเก่าบุญใหม่นะคะ จิตใจสกปรกทำอะไรก็ไม่ดีนะคะ ขอให้ทุกคนมีจิตใจที่ดีขาวสะอาดนะคะ คิดดีทำดีค่ะ ไม่ทำร้ายจิตใจคนอื่นนะคะ ไพ่จะดีหรือไม่ดีไม่ได้อยู่ที่ไพ่ อยู่ที่ตัวเรานะคะ เรื่องที่คุณกังวลใจอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องในครอบครัวการงานการเงิน จะมีความคลี่คลายลงในภายใน9วัน10วันนี้ไหม ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ เรื่องที่คุณกังวลใจอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการเงินความรักเรื่องในครอบครัวเรื่องการเงินการงาน จะมีความคลี่คลายลงใน9วัน10วันนี้ไหม ขอให้โชคดีค่ะ ผู้ที่ชมคลิปนี้นะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีค่ะ เรื่องที่คุณกังวลใจอยู่ในใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินเรื่องในครอบครัวความรักการงานนะคะ จะมีความคลี่คลายลงใน9วัน10วันนี้ไหม อธิษฐานดีๆนะคะ ขอไพ่ยิปซีออกมาดีๆนะครูบาอาจารย์ ว้าว6เหรียญค่ะ เรื่องที่คุณกังวลใจอยู่ในใจนะคะ การเงินความรักเรื่องครอบครัวนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องการงาน จะมีความคลี่คลายลงใน9วัน10วันนี้ไหม ไพ่ที่ดีค่ะ เป็นไพ่ที่ดีนะคะ เรื่องที่คุณกังวลใจอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องในครอบครัวเรื่องความรักการเงินและการงาน จะมีความคลี่คลายลงในภายใน9วัน10วันนี้ไหม อธิษฐานดีๆนะคะ ถือเป็นไพ่ที่ดีค่ะ ของไพ่ค่ะ และตามด้วยไพ่ Angel Answer นะคะ เรื่องที่คุณกังวลใจอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักจะมีความคลี่คลายลงนะหรือเรื่องที่คุณกังวลใจอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรักหรือเรื่องภายในครอบครัวจะมีความคลี่คลายลงในภายใน9วัน10วันนี้ไหมนะคะ Angel Answer ค่ะ เทวดานางฟ้าประจำตนนะคะ เรื่องที่คุณกังวลใจอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องภายในครอบครัวการงานการเงินจะมีความคลี่คลายลงใน9วัน10วันนี้ไหม ขอ3ใบนะคะใบแรกค่ะ ใบที่2ค่ะ Trust ค่ะ ใบที่3ค่ะ ไพ่ยิปซีนะคะใบแรกค่ะ ถือว่าดีทีเดียวนะคะไพ่ใบที่2ค่ะเรามารวมไพ่โยงไพ่แล้วก็แปลไพ่กันนะคะ6เหรียญดีมากเลยนะคะเมื่อคุณได้มาแล้วคุณก็ช่วยเหลือคนอื่นกลับไปบ้างนะคะทำบุญกลับไปค่ะ จิตใจสะอาดจิตใจดีนะคะไพ่จะเปิดดีหรือไม่ดีถ้าเราจิตใจสะอาดจิตใจไม่สกปรกทำอะไรก็ดีค่ะ ทุกคนนะคะหมอเชื่อนะคะทุกคนไม่ว่าจะรวยจะจนนะคะมีกรรมเก่ากรรมใหม่นะคะบุญเก่าบุญใหม่ค่ะ มีเวลาก็สวดมนต์ไหว้พระแผ่บุญแผ่กุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรเราบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนโชคดีโชคร้ายนะคะเปิดไพ่มาดีหรือเปิดไพ่มาไม่ดีนะคะถ้าเราจิตใจสกปรกนะคะทำอะไรก็ไม่ดีมันจะร้อนรนนะคะ ว้าว The Star ค่ะ หมอเชื่อนะคะว่าไพ่ยิปซีกำลังสื่อบางอย่างนะคะตอนนี้นะคะ ลองดูตามไพ่นะคะ นี่ค่ะ The Star ปิดท้ายนะคะ นี่ค่ะ Temperance ค่ะ นี่ค่ะ Strength ค่ะ เราต้องทำบุญทำกุศลเผื่อแผ่ไปบ้างนะคะ6เหรียญทองค่ะเมื่อเราได้มาเราก็ทำกลับไปนะคะจิตใจสะอาดนะคะชีวิตก็จะดีค่ะไม่ว่าจะรวยจะจนนะคะมันก็ดีค่ะ คุณยังมีทางไปนะคะสามไม้เท้าค่ะ มีคนหนุนอยู่นะคะมีคนช่วยค่ะไม่อับจนหนทางค่ะคุณมองออกไปที่ทะเลนะคะท้องฟ้าสีทองอร่ามนะคะ นี่ค่ะยังไงก็ได้ค่ะสดใสค่ะเข้าได้กับผู้ทุกคนทุกคนนะคะ ไพ่ยิปซีบอกว่า สิ่งที่คุณกำลังกังวลใจอยู่นะคะ The Star ปิดท้ายนะคะไพ่ใบที่8จะประสบความสำเร็จค่ะ ทุกคนมีอุปสรรคนะคะอุปสรรคต้องมี 50-50 ในชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนรวยคนจนคนฉลาดหรือคนไม่ฉลาดนะคะถ้าเราจิตใจสะอาดนะคะจิตใจดีงามชีวิตเราก็จะสดใสค่ะไม่ช้าหรือเร็วอยู่ที่ตัวเราเองนะคะ เมื่อมีเวลานะคะก็สวดมนต์ไหว้พระหรือทำบุญใส่บาตรแผ่บุญแผ่กุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเราบ้างนะคะ หมอเชื่ออย่างนั้นนะคะทุกคนถ้าจิตใจสะอาดนะคะคิดดีทำดีพูดดีนะคะไม่ทิ้งพ่อแม่นะคะและไม่ทิ้งลูกไม่ทิ้งสามีนะคะทำหน้าที่ของเรานะคะทุกอย่างก็จะดีขึ้นค่ะ เปิดไพ่ดีหรือเปิดไพ่ไม่ดีไม่เกี่ยวนะคะ มันอยู่ที่ตัวเราค่ะ ไพ่ยิปซีบอกว่า คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่กังวลใจอยู่ค่ะ ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ เพราะมี The Star ปิดท้ายด้วย แล้วก็มี6เหรียญทองด้วย ดีค่ะ ต่อมานะคะ Unlikely ค่ะ ไพ่เทวดานางฟ้าประจำตนนะคะ เป็นไปไม่ได้ค่ะ อะไรที่คิดอยู่ในใจเหรอคะ เป็นไปไม่ได้ ไพ่ใบที่2นะคะ คือ trust ค่ะ คือการเชื่อมั่นค่ะ ทุกคนต้องมีการเชื่อมั่นนะคะ บุญเก่าบุญใหม่ กรรมเก่ากรรมใหม่นะคะ จิตใจที่สะอาด ก็สู้ความเชื่อมั่นเราด้วยนะคะ บวกเข้าไปอีกค่ะ คุณคิดอะไรอยู่ในใจคะ กังวลอะไรอยู่ในใจคะ ไพ่ใบที่3ค่ะเวท ใช่ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ การเงินการงานหรือเรื่องในครอบครัวหรือเรื่องความรัก ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับเวลา ต้องมีการรอคอยค่ะ จะช้าหรือเร็วขึ้นอยู่กับตัวบุคคลค่ะ ฉะนั้นนะคะ กรรมเก่ากรรมใหม่บุญเก่าบุญใหม่นะคะ จิตใจที่สะอาด ถ้ามีเวลาก็ไปวัดนะคะ ถ้าไม่มีเวลาก็ดูแลพ่อแม่ ดูแลลูก ดูแลภรรยา ดูแลสามี ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ ก็สวดมนต์บ้างนะคะ และอุทิศแผ่บุญแผ่กุศลนะคะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร หมอเชื่อนะคะ ไพ่จะเปิดออกมาดีหรือไม่ดีนะคะ จิตใจที่ขาวสะอาด และ การสวดมนต์ไหว้พระทำบุญและแผ่อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ มันก็จะช่วยเบาบางอุปสรรคลงไปได้นะคะ จะรวยจะจนหรือจะเปิดไพ่ดีหรือไม่ดีนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวเราค่ะ มันขึ้นอยู่กับ บุญเก่าบุญใหม่กรรมเก่ากรรมใหม่ของแต่ละท่านด้วยนะคะ หมอเชื่อนะคะว่าทุกคนมีบุญเก่าบุญใหม่กรรมเก่ากรรมใหม่ค่ะ ไพ่ยิปซีบอกว่าสิ่งที่คุณกังวลใจอยู่นะคะ จะไปได้ดีค่ะ หมอเชื่อนะคะ จิตใจที่สะอาดนะคะ เราก็จะไปได้ดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้กับหมอด้วยนะคะ คนเรามีกรรมเก่ากรรมใหม่บุญเก่าบุญใหม่นะ จิตใจที่สะอาดมันก็จะดีขึ้นค่ะ สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ไม่ว่าจะเปิดไพ่ดีหรือไม่ดีนะคะ ทุกคนจิตใจสะอาด แล้วก็แผ่บุญแผ่กุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกอย่างก็จะดีขึ้นค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้กับหมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ